ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดโคยกีนะคะ ก็จะพาไปทานข้าวริมน้ำกันค่ะ ลองไปดูกันนะคะ
ครับ โอ้โห ดูท่าทางเยอะมากเลยนะ ร้านอาหารก็เยอะมาก คนก็เยอะมาก <laughs> อากาศก็เย็นสบาย ตอนนี้น่าจะประมาณสัก 25 องศาได้ครับ อากาศ
ฝรั่ง 30 บาทครับ หวานมากเลยครับ
เดี๋ยวกลับมาก็ได้เธอรถเราจอดอยู่นี่ 4 ลูก 20 ลูกละ 5 บาท ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่นั่งกินแบบชิลๆสบายๆ ลักษณะคล้ายๆตลาดนัด แล้วก็มีรถ จอดขายอาหาร เยอะแยะไปหมด มีทั้ง ข้าวผัดกะเพรา มีทั้งหมูกระทะผัดไทยโบราณ เยอะแยะไปหมด อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็คือมังกร ทำไมถึงเป็นมังกรล่ะครับ เพราะว่า เป็นโอ่งมังกรไงครับ โอ่งมังกร ก็เลยมีสัญลักษณ์โดยการทำเป็น มังกรพ่นน้ำตัวใหญ่มากนะครับ มังกรพันไว้ที่โอ่ง มังกรพันโอ่งแล้วก็ พ่นน้ำออกมานะครับ มีทั้งหมด2ตัวครับ มังกรพ่นน้ำ ตอนนี้เราก็มาเที่ยวตลาดเก่าโคยกี้ราชบุรีนะครับ เป็นตลาด ที่มีมานานแล้ว มีเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นสบาย เป็นตลาดที่โด่งดังมากครับ อาหารการกินเยอะมากราคาไม่แพงครับ อ๋อ อันนี้คือมัน ญี่ปุ่นขีดละ 20 บาทครับผม อันนี้เป็นลวดนะครับ เอามาถักเป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์พวงกุญแจ แล้วก็เป็นลูกหุ่นยนต์ต่างๆ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ สุดยอดมาก ทำได้เหมือนมากเลยครับ ของกินนะครับ ส่วนใหญ่ตลาดนี้จะเน้นที่ของกินเยอะมาก ของเสื้อผ้าก็มีบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นที่ของกิน สติกเกอร์ ของกินทั้งนั้น หน้าตาน่าอร่อย เป็นไก่ น้ำแตงโมปั่นแก้วละ 30 บาท ข้าวโพดปิ้ง ไม้ละ 25 บาท โอ้มีผัดไทยนะครับ ผัดไทยแล้วก็ มีกุ้งทอดด้วย ผลไม้ก็มีครับเยอะมากผลไม้ บัวหิมะ มะม่วงน้ำดอกไม้ มะพร้าวเผา หมูไก่ทอดน่ากินมากครับ ข้าวผัดกะเพรา ไข่ดาวก็มีครับ นี่อาหารแบบไทยๆเยอะไปหมด สำหรับโซนนี้นะครับก็เป็นโซนที่ขายพวก เสื้อผ้าข้าวของต่างๆเราเดินเลยโซนของร้านอาหารมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นโซนของการขายเสื้อผ้าแต่ก็จะมีอาหาร สลับกัน ประปรายนะครับช่วงนี้ มีส้มตำด้วยนะครับเจ้านี้ท่าทางจะอร่อยมีคน มุงดูกัน มุงซื้อกันเยอะเหมือนกันครับ มีร้านขายพระเครื่องด้วยนะครับมีพระเครื่องให้เช่า มีขนมไข่เต่าขายด้วยนะครับทำสดๆหน้าตาน่าอร่อยมาก มีปิ้งย่างหมาล่าด้วยนะครับนี่ ปิ้งย่างหมาล่าเยอะมากเลย มีส้มโอนะครับส้มโอทับทิมสยามปากพนัง ราคา50 บาทและ100 บาทนะครับราคาไม่แพงนะครับ มีมะพร้าวเผา วุ้นมะพร้าว น้ำหอม35 บาท มีแว่นขายด้วยนะครับ70 บาท150 บาท สายตายาว50 บาท นี่เป็นโซนอาหารนะครับมีคนนั่งทานอาหารกันเยอะมาก มีอาหารขายเป็น จำนวนมากเลยนะครับคนถึงนั่งทานกัน อร่อยๆมีข้าวแกง อันนี้เป็นขนมจีนนะครับ แล้วก็มี ปลาทอด แล้วก็ ขนมหวานเยอะมาก อ๋อมีกระปลากัดสวยๆขายด้วยครับ ตัวละ10 บาท20 บาทสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ขนมครก ต้นไม้ก็มีขายนะครับเยอะแยะไปหมด ต้นละ80 บาท30 บาทเป็นปุ๋ยขายทั้งต้นไม้ขายปุ๋ยครับ นี่เป็นหมู ปิ้งข้าวเหนียว ขายดีมากขายไม่ทันคนมายืนรอกันเต็มเลยครับ ร้านนี้เป็นร้านลาบไก่ทอด โคยกี ท่าทางจะอร่อยมากเพราะคนเข้าแถว รอกินกันเพียบ ขออภัยครับงดรับแบงค์พันอ๋อ โชคดีไปเรามีแต่แบงค์20ไส้กรอกน่าจะอร่อยมากครับเพราะว่าย่างไม่ทัน มีคนเข้าคิวเพียบ ไม้ละ25 บาทถูกเหมือนได้เปล่า <laughs> หมาล่าร้านนี้ขายหมาล่า ท่าทางจะอร่อยขายดีครับย่างไม่ทันเลย มีแต่อาหารอร่อยๆทั้งนั้นครับที่นี่ เรียกอะไรเนี่ย ปั้นปลาไม้ละ10 บาท ปลาจับไม้เนื้อปลาอินทรีอ๋อปลาจับไม้ เนื้อปลาอินทรี
แจงรอนแจงรอน
เขาเรียกอะไรนะ
แจงรอน
จับหลักปลาอินทรี10 บาท ลูกชิ้นปลาอินทรียักษ์ ไม่เห็นเลย แหนมโคราช อ๋อมีแหนมโคราชเนี่ย ขนมจีบหมู ราคากล่องละ20 บาทมี ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่แห้ง20 บาทราคาไม่แพงครับ ขนมปังนึ่งนะครับหน้าตาน่ากินชิ้นละ10 บาทเท่านั้นราคาไม่แพงเลยครับ แคบไก่นะครับดูแล้วน่าทานมาก ปลาแรงทอดครับ โอ้โหสุดยอดเลยขายราคาไม่แพงถ้วยเล็ก40ถ้วยใหญ่80ครับแมลงทอด อันนี้ก็ มันเทศญี่ปุ่นขีดละ20 บาท น้ำอะไรเนี่ย ร้านน้ำลำไยสด ถุงละเท่าไหร่ อ๋อขายเป็นแก้ว แก้วละ35 บาท3 แก้ว100มีมะม่วง กับยำมะม่วง ต้องเอาไปยำเองหรือเปล่าเนี่ยมะม่วง40 บาท
ลองชิมก่อนก็ได้นะครับ ถ้าตัวแนะนำของร้าน
ปลาหมึกย่างนะครับหน้าตาน่าอร่อยมาก ตอนนี้เราก็มานั่งกิน อาหารอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง เป็นส้มตำ
แล้วใครจะมา1,500 3-4 นะ
สุดยอดมากน้อง
เต้นอร่อยเต้นอร่อย
มีส้มตำมีไก่เราซื้ออาหารที่ตลาด
6 โมง
กลางคืนมาเมื่อกี้นี้แล้วก็เอามา กินร่วมกับ อาหารของ รถ แล้วก็ใช้โต๊ะเก้าอี้เขานั่งเราก็เลยซื้อกับข้าวก็อีกประมาณ 4-5 อย่างเพื่อมากินด้วย